กินง่ายๆด้วย
อืม
อืม
ลอยตกเลย
มา อืม อืมแซ่บเลย
ตัวตรวจจะลุกไปบ่
อืม อืม
แต่ดีต้นกันเด้อ
กินข้าวนอกบ้าน เอ๊ะ สบายดีพี่น้องเลยอยู่เฮือนมันเนี่ย อืม อืม ปิ้งชิ้น กินแต่มันนั่นทอด นั่งกินอยู่นี่เลย อืม อืม แซ่บๆน้องเอ้ย ผักกับ มันอ่อนเลย ผักก็แซ่บๆ อืม เพราะมันมันเลยนี่นะ เขาต้องกินตอนร้อนนั่นเป็นไอ กับเสียงแหบๆแน่พี่น้องเลย เป็นว่าเป็นไอ <coughs> ต้องกินร้อนๆอุ่นๆ อืมนี่ซีนมัน ย่าง อืม อยู่เฮือนมัน เนาะ กินข้าว กินแบบ อืม
เออ
อุ่นแล้วบอกแกงปลา
บ่ อะไรดี
เดี๋ยวต้องอุ่นก็ได้ มาอุ่นอยู่หม้อ โอ้โหอืม ยังไง ติบข้าวมา อืม มีแจ่วขม กล้วยลายดีกับสดแล้วนะมื้อนี้ กินสมใจอยากเลยมื้อนี้ อืม
คุมกระคุม
มาเอานั่งนั่ง นั่งกินข้างเตาพี่น้องเลย กินตอนฮ้อน ให้อ้วนเลย
อืม
เด้อ เอามาแล้ว
เออเอามาแล้ว
น้ำมาหรือว่าน้ำ
มา
ยัง
ชิมก่อน ชิมได้นี่
อ่าไปหามัน
อืม
อ้วน อ้วน อ้วนเอ้ย กินข้าวเด้อไข่กระปุน
อืม อืม
โอ้กลัวข่อยพากินข้าวนอกบ้านเด้อมึงเด้
อืม
อ
ข้าวนอกบ้าน จมว่าจะกินข้าวในเพื่อนในบ้าน กินข้าวนอกบ้านมึง อืม
สบายดีคือไก่เลยบ่
อืม
เนี่ยไม่เห็นบ่เลยมันเห็นอยู่บ่
เห็นแล้ว
อืม อ๋อกินไว้
ฉันบุกินอันเกียนปลานี่
กินบ่ ออกไปก่อน อืม
โอ้ยอ้วนให้มากินโลดเพิ่นว่า
มากินบ่
อยากกินข้าวนอกบ้านน้ำกันพอดี
โอ้ผักไรนี่นะนี่ ลัง
ตับมันน่ะกันปิ้งลูกเด้อ
ลูกกินบ่
เออมื้อนั้นคือเห็นกิน
อืม อืม อืมฮอต ฮอตแซ่บ
ทานกับปุ่นพร้อมได้ปลาดุงเลย
มันเป็นไข่เด้ เนาะ
ต้องกินพวกมันห่อน
ต้องกินนี่เลยพี่น้องฮ้อนเลย
ปุ่นสลาลุยน้ำหมอกไปซื้อเศร้า
อืม
หนาวแห้งเนาะ
อืม
มาเด้อมาเด้อปลาดุง เอาบุญพากิน
อืม
นอกบ้าน
อืม
แล้วว่าเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวนอกบ้านเด้อแล้ววะ
อืม
ได้ดีใจเบิดนึกว่าพาไปกินร้านห้องอาหารสิดอก
ออกบ้านนะ
นี่แต่เราว่าพาไปกินอยู่ทงนะ
อืม
ผมน่ายันเดดเนาะ
อืม
กินอีกแค่นี้เนาะ
เนาะ
บ่แดดบ่ได้เนาะ
กินข้าวกินข้าว ครับ อืม อยากกินตอนทอดไข่มันติดปาก เนาะ
ไม่คือน้าไปอยู่ที่นั่นท้อง
แซ่บ
กันย่างมากกันดอกของแหละ มองเออ
เดี๋ยว
พาชมถ้าว่าพากินนอกบ้านนี่หน่อยข้างหน่อย
อืม อืม
เอ๊ะ
โอ้ยเจ้าไง
อืม
มันกอยนะ
คือหยาได้บ่
อืม
ตัวอย่างน้อยๆนะกูเฮ้ยนะ
มัน
ไง
บ่ยาก
โดงปากอันนี้
น้อยๆนะ อืม
ถ้าบางกว่านี้นะ
ไงที่
ใหญ่ละ
อืม
เห็นบาดตัวปากใหญ่นะเนาะ
อ่ะ มันบ่แซ่บ ไม่บาง
อ๋อตัวตัวตอนใหญ่ตัวกันใหญ่นะ คนละ
อืม เนาะตรงตอนใหญ่นะนี่
อืม
สดแล้วนะ อืม
อืม ก็
อ่ะลอง
อุ้ย
สดแล้วนะ อืม
ย่านเนี่ย
ชีอิ่มนะได้หูเบิ่งนี่วะ
อืม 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 อร่อยบ่
มันจุกอยู่ป่ะ
ลุก อืม
คือเสือห้องหายมาย่างฮะมันมันแบบ
แซ่บอี กินแบบ
เฮ็ดเองกินเอง
อืม อืม กินบ่ อืม
เขาว่ายังบ่สุกแด
อืม อืมทุกอ่ะ สีอันนั้นนี่
บ่
เนาะ ผักอันอ่อนเลย
<laughs> ผักสลัดถือดี
หนัง
น้ำหยางเลย ผักมันเลย ซุป
แซ่บไหม อืม
หาข้ามก็อิ่มพอบุญกิน
อืม
ทำไง มื้ออื่นนี่ หาเลาะกินเปิดประตูเหล้าอื่น <laughs>
อืม ทานกระปุ้นครับ เบิ้งให้กระปุ่นมึงรู้ป่ะ
ขอเห็ดเพื่อเจ้าได้เลยเนี่ย บานหน่อยนะหน่อย
อืมวาสนามา
แต่หมอทองเห็ดนี่หัวตุ้ยเอาเลย
กินยังไงด้วย
อืม
อืม ครับ
บ่คือเป็นเคยใหม่บ่ดีดิ
อืม
เจ้าเป็นนั่นนี่ตลอด เจ้าก็มาเห็นแรงหน่อย
อืม
เป็นไม้คือเก่าแล้วย้ำหลังตลอด
อืม
นอกบ้านสม สมใจรีบะ
อืม
โอ้คุณบ้านเก่านอกบ้านพี่น้องเอ้ย
ครับแล้ว อืม อืม มา
มาเถอะนะ
ไป
จ้า
โอ้
เมา
อยากว่าไอ้ทิศเลย
ของอาทิตย์
มามา
เอา
ขอบคุณมากกินข้าวนอกบ้าน
อืม
มึงก็ว่าจะออกไปร้านหรือว่ามาห้าง
อ๋อไม่ลูกเสือ อื้อ
มาไม่มากินข้าวนอกบ้านน้ำกัน
อิ่มเรียบร้อย
อืมเอา
ไปไม่ตู้บ่ได้มากิน
เราหายเอาไปหายเรา
อืม
แล้วเนี่ย
ไม่เคยเผาดิ
ไม่ไปถอดเตียงเนาะ
ไปละ เป็นไรล่ะ
อืม
จ้ามาจ้าพี่ลูกบ่เห็นตาลุงบ่ได้เห็น
จ้า
เพิ่นเพิ่นสิกินกาอันบ่ถอยรถออกจากที่ติ
จ้าค่ะ
อืมอืมนี่เอา นี่นี่
จ้าแม่จ้าแม่วัน
จ้าบัน
ถอยรถออกก่อนก็ได้หรอก
กินรถ
กินจืด
ลูกเต้าเหรอ
เอา
อ่ะ
อืม
โอ้ย
อืม
มัน
อืม
ติดมือ
ติดมือเพิ่นว่ะ
มันก็ติดได้หรอก
อืม
กินบ่ข้าวกับตับนายจะป้อน
ติดมือติ
ปิ้งมันให้ลูกนะปิ้งแห้ง
คือเสียงคือเสียงรถถีบไฟฟ้ากัน
เฮ้ย
คือเสียงบีบแต่
ไหน
ก็ไม่มีเนาะ
ว่ะ คนบ่เฮือนนั่นบ่จ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งเต้ถ้วยแม่ซะ
อืม อืม
รถเออรถ พอพากินข้าวเด้ รถ
ครับ
พอตัวบ่ถอยออกติ
อืมอืม
อืมตีมัน
กินบ่เหรอ
กินได้
อย่าอมมือนะ
กินได้
กินเลย
กินน้ำหยังมาไวแท้
กินนะ
อืม
เล็ดน่าได้กิน
ลากิน
อืม ครับอืมกินบ่ฮะเบื่อ อืม
บอกคิดอาบน้ำนี่ก็เป็นที่ที่ลอยล่ะ
อืมหอดบานนี่กะ
อืม
ปอด ทำได้เงิน
อืม
จ้างยังมาอาบนั่นก็ดิ
แพงแล้ว ซักเครื่องวะ
อยู่กุ้มๆดิ
อืม
เอาไปไว้ไว้ให้แล้วไว้หมองเก่าเลย
ใบไอ้ลูกเสือกเปล่าไอ้นะ
ไว้หมองเก่าแล้วจะมาไอ้ติดของเงินไปซื้อกัน ไว้หมองเก่าไปลูกไป ฮะ เออที่แล้วเปิดส่งเอาไว้เนี่ย
งานแล้วบัด อืม
เอาย่างก็พี่ว่าไง
อืม
รักจะรัดเข่าเถื่อละเงา
ว่าพักรักถือกันดิ
อืม
อืม
อย่าระวังเหยียบเชือกนั่นล่มลูกค่อยๆค่อยๆ
อืม
เอาไว้เตียงลูกไว้เตียงโอเค
เดี๋ยวก็ รัฐบาล เป็นอนาคต
อืม เอาค่ะทุกอ่ะ ทุกมาแล้ว
ตัวอย่างน้ำเหี่ยไหม กินน้ำมันได้อย่างมาจำนาน
มันเป็นไข่ อากาศมันเย็นเนี่ยมันเป็นไข่ไว้ชิน ต้องกินข้าวเคียง
มันซุก
ต้องกินข้าวเคียงเนี่ย
ต้องปิ้งมันซุกหน่อยตี
ชุกแล้วนี่นะ จนเหิง
มันยัง
อร่อยเปรี้ยวบอกคม
มันยังแรงอยู่
เขาบอกถึงด้วยจังฮะ
เละเด็ ชุกมาแล้ว อืม อ๋อ เป็นเหนียว อืม ไป อ๋อกระปุ้น
ธรรมดากินก็เอาชิ้นหมูมาต้มก็ได้ ต้มแล้วซอย มันซ้ำกัน
อืม อืม อยากเคย
ห้องตามอาดิอาห้องจ้อยจ้อยนั่นเลยห้องแม่กะ
อืม อืม อืม
ถ้าบอกมันเป็นน้อยมันบ่แก่อะ เป็นเรื่อง
อืม
อยาก
เป็นตัวแบบนี้นะ
อืม
นี่ ใช่แถวคือพวกแย่งแกงปลา
อืม
หาเขาสร้างมาแบบพวกกิน
อะไรก่อน กินชิ้นกันอืม
อิ่มเลยดิ
กินไปอีก เดี๋ยวมันจะบูด
ไม่พูดแล้ว
ใช่ที่อุ่นเนี่ย คุณมันเอายังมากิน
อุ่นไก่
ฮ่าเบิกเขาใช่มึง บัวไปกินข้าว
น่ะพอก่อน
ไม่เชื่อ
เอาปุ๋ยเอา ปุ๋ยปุ๋ย
กินตั้งกลาง
อืม
ทางอ่าท้องจะก็ไปเฮ็ดกินตอนใด
อืม
ยิ้มได้แล้ววะ มาเราเห็นแล้วบ่
กิน
ไม่กิน
อืม แกงปลาโคใหญ่
เสียงปลาไม่เท่าน้อยเอามาให้ บาดเอ้ยกินนี่บ่ลูกกระปุ่นนี่
จ้าเอ
อื
๋
ม อืม
อย่าบายมันเปื้อนนะมาปวดตัวนะ
อืม อืม
กินบ่ข้าวแม่ป้อน ข้าวบ่ลูก ปิ้งนะปิ้งลูกนะ เดี๋ยวจับเกิดแม่ลูกมันเปื้อนนะ
เพื่อน
อาทิตย์ไปอาทิตย์อยู่เพื่อนบ่ลูก อาทิตย์อยู่เพื่อนบ่
อืม
อยากกินน้
อืม อ่า
ไปดินน้ำมา
อืม
กินน้ำมาลูกว่า
คนนามัน ร่าง อืม
ฟังเสียงรถประตูตัวแทบอะ
ำมันไม่ มันรถเย็นต่อจ้ะ เห็นบ่
งานดิ เย็นต่อ
เอ็มเอ็มเอ็มมาเลย นี่ดิเอ็มนี่เอ็ม เอ็มเจ๊หรอ น้องเอ็มไป มาเด้อมาเด้อ
เอ็ม เอ็มอ่ะ
กินเจ้านั่นก็เย็นให้กี่ไอกินได้ค่ะ
แมนบ่ลูกเอ็มแมนบ่ แมนบ่เอ็มนะ
อยากกินน้ำได้แม่
อืม
เอ็มเอ้ย มาพี่ได้อเอ็ม
เอ็มบ่ได้มา
ไม่ได้มาเย็นบ่
อืม
มาพี่ได้มากินข้าวเด้อ มากินแม่พันกับปุ่นนะ
อืม
ว่าชงวายมันวายกายวายได้นะตาเอ็นน่ะโง่แน่นี่
ใช่เอ็มจมหาเอ็มลายมือเลย
เอ็มโป้ก็ได้ไหมเพียงในถุงย่างนี่
ถุงน้ำยานางคอยแตะ
มึงว่ามันร่างแต่ ฮะ
ถุงน้ำยานางคอย
จะถุงเที่ยนะ
เอ๊ะเบิ้ง
เอามากินมากิน นั่งให้ข้าก็ได้
มา มา
เอาจะอิ่มไหม
กินจิ้นกินจิ้น มา
อันนี้ดิ่งให้แม่เอ็มมากก็ดู
เฮ้ย กินจิ้นนี่
หายังนะ
ว่าที่ว่าจะว่ามันจะไปอันว่าเกี่ยวให้มันคาเด็บนะ
เฮ้ย
นะเด็บเล่าว่าจีได้งามน้ำมูบุญเดินทามนะว่าเงื้อ
ไหน
ยุบไปเลย
ออกว่าได้
เห็ดมาอีกได้
เฮ็ดมือวันจันทร์เนี่ย
เอาให้กับวันเห็นแหละ
มันบ่ได้เงื้องเนาะมันหักแล้วเนาะ
มันได้เงืองเลยถ้าใส่กระดุมเสือแล้วมันป้อยเลย
อืม
อืม
แต่ไม่ได้เห็นกล้องไง
อืม
กล้องกล้องเดียวกันจะกินเนี่ยค่ะ
อืม
มาพี่มาพี่มาพี่นั่งพี่
อืม
กินข้าวนอกบ้านได้ลุงบุญให้
อืม
โดยสำบายดีเด้อ
ข้าวนอกบ้าน
อืม เอาออกบ้าน
เพราะว่าคนดีใจเบิด ว่าผัวกันสิพาไปกินหน้ากับหัวอาหารไว้
ใจที่นอกบ้านดิเอานอกบ้านได้นี่นะ
ร้านอาหารนี่ดีอันนี้
ยังนี่
เบิ่ง ใช่เอ็มนะเฉบลูก
ด้านหน้าบ้านดิ
เอามาช่วยไม่ค่อยสินะ แม่เอ็มกิน
อิ่มละ อิ่มบ่ อิ่มแล้วกินเออแล้ว
เฮ้ย มึง
บุย
ก็จะแซวมากจังจังหน่อย
บ่มา
เฮ้ย
โทรไปให้นี่โทรไปให้นี่หึ เอ็มโป้ได้เออเดี๋ยวโป้นะ เอ็มโป้ไปได้ บ่ายโมงสองโมงเลย
ฮะ
มันมีบ่นน้อยบ่นไปเลย
ไปหา
ทางคำ
โอเคได้
ฉันถ่าถ่าแล้วแม่ว่าคนยังไม่ได้ใส่น้ำเยี่ยม ให้เองหรอกขอมือ
เอาอันหยาบหรือเอาอันบ่หยาบ
ฮะ
กินแล้ว
มาเลยไหม
ฮะ อืม
มีฝุ่นเห็ดมีผักสลัดบาดละเงาเห็ด มาเอายังเห็น
ผักสลัดในเรือนเรียนยังมีอยู่ ซื้อมา
อืม เย็นเอาหายไอ้เมื่อคืนนี่สลัดตัวนี้
เฮ้ย
เยอะผักสลัด
เย็นนั่นนั่นได้เย็นแม่บ้านนะ <laughs> ว่า
เอ็มเจ้า
มันมันเย็น
เย็นไม่ใช่
อืมเดี๋ยวนะเพื่อเขาก็ซื้ออีกแล้ว
ต้มปลาคอบ่
อืม
ได้เอาปลามา
กินดื่มแล้วอะ
อืม
จะเย็นนะมาให้บ้านนี่นี่
สบายดีปลานะ
เออ ท้องแกงนะกินไหมแซ่บไปได้
ชิมมั้ง ปลาลูกใส่ยาเลย
เอาพอ
บ่ใส่ฉันอิ่มแล้ว
เลือกพอตันมึงบ่
บ่เขาอิ่มแล้วเขากินแล้วแล้ว
มันบ่เป็นลูก
ไปเบิ่งอ่ะ
มาแต่น้ำดังอี
อืม
อีกเก็บก่อนเลย
บ้านพี่ละ
อืม
โทรดูหาพอเป็น มันเทศลองอยู่เถอะ
แล้ว
โอ้ตัว
เฮ็ดแต่มันแน่หรอกน้ำล้างมือ
ไปบางกล้องเลย
อืม
ยับไป ยับบะ
อ่ะปิดกล้องกับแม่ดูปิดกล้องกับแม่ดู
สักนาทีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกไก่
อืม
ยายายาเชาเอ็ด
อย่าเพิ่ง
มันจะถ่ายรูปเองมันอะไร
อ่า
โอเคฉันนั่งหัวแม่พี่น้องเลยพากันกินก่อนมานี้เนาะ
มันจะถ่ายติ๊กต็อกเองมันนะคะ
อืม อืมเอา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 
เอาเอาเอา
ขอบคุณขอบคุณอะไรเด้อที่เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข่ามโฆษณาเด้อป้าลุงเอ้ยไปแล้วสบายีดีจันบ่าคนเฮ็ดคำใหญ่อาย
ไปสบายด พี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ไป